เจษ เจษฎ์พิพัฒน์สิ้นเยื่อขาดใยเผยสาเหตุอันฟอลโล่ไอจีวิววรรณรทหลังจบรัก 4 ปี จบรัก 4 ปีไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเจษ เจษฎ์พิพัฒน์กับวิววรรณรทบอกเลยว่าสร้างความตกใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้ยังเห็นว่าทั้งคู่ยังรักกันดีอยู่เลย แถมยังเชียร์ให้กลับมีรักกันเหมือนเดิมอีกด้วย ล่าสุดเจษวิวเพิ่งตัดสินใจอันฟอลโล่อินสตาแกรมกัน บอกเลยว่าไม่มีลุ้นคืนดี โดยเจษออกงานอีเวนต์เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาเผยว่า การตัดสินใจเลิกติดตามกันเป็นเพียงเพราะต้องการแสดงความชัดเจน กับสถานะที่ทั้งคู่มีต่อกันในตอนนี้ก็เท่านั้นเอง ส่วนการออกมาให้สัมภาษณ์ของฝ่ายหญิงก่อนหน้านี้ เจษได้ฟังแต่ของดออกความคิดเห็นในทุกกรณี ยืนยันว่าไม่พร้อม move on มีรักครั้งใหม่ ขอโฟกัสให้กับเรื่องงานของตัวเองในตอนนี้เท่านั้น